เรียกร้อง ห้องดังดังข้างใดว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงเพาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเสือกระบงอะเทงโบเทงบงเต้นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงอะลงโพะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเสือกระบงมงมงรูปรอยอย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอ้ผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำครับเจตสกีห่วงยงห่วงยางกะพอมีให้เศร้า
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับอีกหนึ่งชุดโปรโมชั่นครับต้อนรับลอยกระทงเดือนนี้ครับผมครับชุดนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดเป็นชุดใหม่สำหรับเอกซาวด์ครับว่าเป็นตู้ครับ ตู้ก็เป็นตัวใหม่ครับผมตู้เบสตัวใหม่ตู้กลางตัวใหม่ครับผมครับ ชุดนี้เราเอา power AD 1700มาใช้กันชุดนี้ครับผมถือว่า อีกหนึ่งชุดที่สำหรับใครที่ชอบเคลื่อนย้ายนะครับสำหรับชุดนี้เพราะว่า power AD 1700เป็น power class D ครับชุดไฟเป็น switching ครับ ในการขนย้ายทำให้ง่ายมากขึ้นครับจะง่ายกว่าตระกูล AB ครับชุดนี้สำหรับใครที่อยู่ในครัวเรือนครับชุดนี้เลยครับสามารถยกคนเดียวได้เลยสำหรับชุด rack นี้ครับผม ครับชุดนี้ก็จะมี AD 1700 หนึ่งแท่นจากเอกซาวครับผม power class D นะครับผมสามารถซ่อมได้ในบ้านเราเลยว่า power ผมประกอบเองครับผลิตเองครับผมต่อมาครับ cross 1ตัวครับ cross 3ทาง1ตัวครับใช้สลับแยกเสียงเบสเสียงกลางออกจากกันครับต่อมาครับไมค์ลอยก็1ตัวครับ ต่อมาปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟก็รับหน้าที่ รวมทุกสิ่งทุกอย่างครับผมเข้าในปลั๊กไฟตัวเดียวแล้วก็เสียบปลั๊กไฟเส้นเดียวเท่านั้นก็สามารถเปิดดังกันเลยชุดนี้ครับ ต่อมาครับ mix ตัวโปรดตัวเก่งครับ CX 40 ตัวนี้ครับผม mix เป็น mix 4ไมค์4ช่องสัญญาณครับ มีบลูทูธครับมีเอฟเฟกในตัวเปลี่ยนเบอร์ได้สบายมีคิวในตัวอีกครับผมครับเอฟเฟกเอฟเฟกเช็คเช็คนะครับสำหรับคนที่เสียงไม่ดีก็สามารถได้เสียงดีได้ครับมี rack ครับมี rack พร้อมครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใน rack ทั้งหมดเสียบสายใน rack ทั้งหมดลูกค้าไม่ต้องเสียบสายอะไรมากมายเสียบสาย mix เข้าไปแล้วก็เสียบสายลำโพงเข้าก็สามารถดังเลยครับผมครับทางด้านตู้ตัวนี้ก็จัดเต็มครับผมเบส18 นิ้วมาตินจากเอกซาวนะครับทีนี้ถือว่าจัดเต็มตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์อีกต่างหากครับผมไม่ได้เป็นเสียงกลางครับ เสียงกลางก็เป็น12 นิ้วตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมครับ AB 12 ครับผมดูด้านข้างครับ ด้านข้างครับหูจับ เป็นรูปหัวใจนะครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม ตัวบนมีโลโก้ครับผมด้านข้างก็เป็นรุ่น AB 12 ครับส่วนด้านหลังครับมาดูด้านหลังครับผมครับด้านหลังครับข้างบนแล้วก็มีหูจับอีกสำหรับคนที่ชอบเคลื่อนย้ายครับ ตู้เบสครับเห็นไหมครับตู้เบสก็เป็นตัวเล็กครับสำหรับคนเคลื่อนย้ายมีหูจับเหมือนกันสามารถยกคนเดียวได้ครับชุดนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเคลื่อนย้ายในบ้านหรือต้องการออกงานครับตัวนี้จบครับมีหูจับในตัวครับด้านข้างหูจับก็มีโลโก้เอกซาวนะครับเหมือนกันครบทุกอย่างครับสายลำโพงเราก็จะเป็น speakon ทั้งหมดครับ speakon หมุนทั้งหมดครับลูกค้าไม่ต้องเหมือนสมัยโบราณครับจิ้มแต่ละเส้นแต่ละเส้นยุคนี้เราพัฒนาเป็น speakon ทั้งหมดครับสำหรับชุดนี้ครับ 34,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับสำหรับชุดนี้ครับผม ครับมาที่นี่มาฟังทดสอบฟังเสียงชุดนี้กัน 34,900 บาทครับผมพร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอคนเดียว ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะว่าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันปือเธอจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะว่าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอต้องพูดพันปือเธอจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะว่าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันปือเธอจึงเข้า
ครับก็ผ่านไปครับกับการฟังเสียงในชุดกับชุด 34,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ ก็เป็นชุดใหม่ล่าสุดจากเอกซาวก็ฝากไว้หนึ่งชุดครับสำหรับเดือนลอยกระทงของเราว่าจะเป็น AD 1700ครับ Power Class D ครับผมครับ คอร์สครับผม ไมลอยปลั๊กไฟ mix ตู้เบส2กลาง2ครับ ชุดนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเคลื่อนย้ายครับผมนี่ครับ สามารถยกสบายครับ Power Switching ครับผมครับ ก็ฝากไว้ในชุดกับชุด 34,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับ
กระดาษตกคืน windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอายนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนดูได้บ่ โอ้ละนะรู้ป่ะเราแค่เป็นบ่ได้บ่ no no Baby I love you หัวใจไอายมันเรียกร้อง โอ้ดังดังข้างในว่าโดดีโด